สวัสดีครับ ผมกบนาครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านคุณตากัณหาครับ ปู่เราให้โชคอีกแล้วครับงวดที่แล้ว หนึ่งสี่เลขธูป คนเพิ่น ดวงดีนะครับที่ว่าผมทายให้ทุกคนเบิ่งก็คือเลขธูปที่ว่าเพิ่นขอกับหลวงปู่ งวดที่ผ่านมาเพิ่นจุดเลขธูปได้ สองสี่หนึ่งเลขออกล่างคือหนึ่งสี่ครับงวดก่อนเพิ่นจุดได้ศูนย์ห้า แต่ละไอ้เลขเลขมันออกบนคือสี่ศูนย์ห้า สองงวดแล้วนะครับ สองงวดแล้ว นี่คืองวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าเนี่ยจะเป็นงวดที่สามครับ ซึ่ง เลขงวดนี้ คนผู้เพิ่นโชคดี เพิ่นกับจุดธูปขอปู่เป็นที่เรียบร้อยครับ เลขธูปก็อยู่ด้านหลังผมเนี่ยที่ว่าเพิ่นจุดไว้ เดี๋ยวสิมาเบิ่งพร้อมๆกันครับว่าเลขธูปที่ว่าเพิ่นจุดไว้งวดนี้เป็นเลขตัวใด ผมคิดว่างวดที่แล้วบางคนก็อาจจะได้โชคกับหลวงปู่นะครับหลวงปู่สวง งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนได้โชคกับหลวงปู่ อีกงวดหนึ่ง ก็หวังว่าทุกคนสิ มีโชคมีลาภครับ ปู่เราสิเมตตาให้ทุกคนได้โชคอยู่แล้วครับ แต่ว่า ผมมาเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าผมขนคิงลุกขนคิงลุกทุกงวดทุกครั้งที่มามา งวดที่แล้วเนาะผมก็ซื้อลอตเตอรี่ หนึ่งสี่ บ่ได้ซื้อจักใบเลยผมซื้อแต่เลขถูกเลขถูกเพิ่นสองสี่หนึ่งผมซื้อสองสี่หนึ่งนะหลายแห่งครับ แต่ว่าหนึ่งสี่ผมบ่ได้ซื้อจักใบเลย แต่อย่าลืมนะครับเด้อเพิ่นจุดเลขธูปได้แต่เฮาก็ลองไปกลับนำแหน่ครับ มันอาจจะเป็นเลขกลับก็ได้ ปู่เราให้ปู่เราอาจสิบ่ให้ตรงๆเราให้อาจจะเป็นเลขกลับสินะ เดี๋ยวงวดนี้ครับมาเบิ่งว่าปู่เราให้ตัวใดเนาะ อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับเนาะที่ว่าได้หนึ่งสี่ งวดนี้นะ นี่ครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมหกห้าครับเลขธูปที่ว่าเพิ่นจุดได้ เลขธูปที่เพิ่นจุดได้ครับคือสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์นะครับที่ว่าเพิ่นจุดได้งวดนี้คือสามเจ็ดศูนย์ แต่ก็อย่าลืมครับนี่ ผมก็กั้นไว้ให้ครับตัวตัวหนึ่งคือสามหนึ่งศูนย์ ไอ้ข้างล่างที่ว่าตัวน้อยๆคือผมแยกครับแยกอาจจะแยกเป็นสองตัว ก็คือถ้าเราตัดเลนครับ ผมจะเป็นตัดเป็นสามเจ็ด สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์ครับอันนี้คือผมตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว คืองวดวันที่ สิบหกสิงหาคมหกห้าก็คือตัวนี้แหละครับนี่ นี่คือพ้นจุดแล้วนะครับงวดนี้จุดเรียบร้อยแล้วงวดที่ผ่านมาได้หนึ่งสี่งวดก่อนพ้นได้เลขบนครับศูนย์ห้านี่ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม กลับ อาจจะเป็นเลขหลายหลายตัวแน่แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเลข เลขเจ็ดก็เลยกลายเป็นเลขหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งเลขธูปอีกอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นเลขเลขตัวใด เพื่อปู่และสิเมตตาให้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเบิ่งเลขธูปนะ งวด งวดงวดก้อนหนาพุ่นที่ว่าผมให้ผมให้ผมทายให้ทุกคนเบิ่งก็คือสองสี่หนึ่งเลขธูปมันก็หันข้างครับ เลขธูปมันล้มลง งวดนี้ แปลกมากเลขเลขธูปก็ล้มลงเหมือนเหมือนเดิมครับ หรือว่างวดนี้อาจจะออกก็ได้เห็นว่าครับเบิ่งไกลๆเลยครับ เพิ่นบอกว่าเลขธูปที่ว่าเพิ่นจุดไว้มันจะล้มใส่กระถางเพิ่นว่า เลขธูปจะมีอยู่สามด่านนะครับสามด่านแต่ว่า เลขธูปอันนี้ บ่แม่นของเพิ่นครับ ตัวนี้ก็บ่แม่นของเพิ่น เพิ่นบอกว่าเลขธูปเพิ่นเนี่ยมันจะล้มล้มใส่กระถาง ล้มใส่กระถางเหมือนงวดก่อนเลยงวดก่อนก็ล้มใส่กระถาง สองหนึ่งสี่ มันก็ออกหนึ่งสี่ลางครับนี่คืองวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าที่ว่าเพิ่นขอต่องวดครับนี่เห็นไหมครับเลขชัดเจ๋วเลยครับ เดี๋ยวผมจะหันให้เบิ่งนะ เห็นไหมครับ อืม สามเจ็ดครับ สามเจ็ด เหมือนเดิมครับตัวสุดท้ายแนมบอชัดเหมือนเดิมงวดงวดงวดเมื่อกี้เลขสี่กับเลขหนึ่งเลขหนึ่งน่ะแนมบอชัดเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเลขหนึ่ง แต่มันเป็นสี่หนึ่งก็มันก็ออกหนึ่งสี่งวดนี้ครับสามเจ็ดศูนย์นะครับนั่นสามเจ็ดศูนย์ศูนย์อาจจะล่างๆครับ อาจจะแนมบอชัดแต่ว่าเป็นเลขศูนย์อยู่ เลขธูปทั้งหล่มครับ หรือว่า เลขธูปหมุนบ่ แต่กับบ่หักครับ สามเจ็ดศูนย์ชัดแจ๋ว แต่ว่ากับกั้นไว้น้ำด้วยครับอาจจะเป็นสามหนึ่งศูนย์ก็ได้ นะครับนี่เลขถูก งวดก่อนปู่เรายังให้เนาะแต่ว่าเราให้เลขล่าง งวดปุ้นเพิ่นมาขอในเลขบนครับศูนย์ห้า งวดนี้เป็นเลขบนหรือเลขล่างก็ ให้โชคคือเก่าเด้อปู่เด้อ นี่ครับ สามเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดหรือสามหนึ่งนะครับสามเจ็ดศูนย์หรือสามหนึ่งศูนย์ อืม ขี่ถูก ขี่ถูกเพิ่นปั้นเลขหาหนึ่ง นี่นี่ขี่ถูกข้างล่างอืมมัน อืม เห็นเลขขี่ถูกป่ะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นเป็นหนึ่งหา ฝั่งนี้เป็นหาเป็นหาหนึ่งนะ ห้าหนึ่ง อันนี้อันนี้เลขขี่ถูกไปซื้อได้ เห็นนะครับ ปู บัวนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอผึ่งใบบุญ ปู่เพิ่นโชคดีนำเด้อปู่เด้อให้ทุกคนเพิ่นได้โชคนำแน่นี่สามเจ็ดศูนย์ครับก็อย่าลืมให้ทุกคนตัดเลนนะครับนะงวดนี้ เลขตัวใดที่ว่าผู้ใดซื้ออยู่ก็ขอให้ถือครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามหนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ หวังว่าปู่แล้วสิให้โชคครับ เพราะว่าเราให้มาสองงวดแล้วงวดที่สามกับบ่แน่ครับเราอาจจะให้อีกก็ได้ อันนี้หลวงปู่สวง บ้านคุณตากัณหานะครับ แต่ว่าไผมีโอกาสครับก็ลองแวะมากันเลยครับเพราะว่าอยู่ติดกับหนทางใหญ่เด้ทาง บ้านละลมครับ ก่อนสิไปส่องสะงามก่อนสิไปหาหลวงปู่สวงอยู่วัดบ้านขยูงหรือวัดบ้านไผ่ เลขธูป จากคนผลดวงเฮงครับดวงดี ถือมาแล้วสองงวดงวดนี้นะครับนะงวดที่สาม งวดที่สิบหกสิงหาคมหกห้าเลขธูปที่เราเพิ่นจุดไว้ ก็คือ สามเจ็ดศูนย์หรือสามหนึ่งศูนย์ ก็อย่าลืมไปตัดเลนครับเพื่อมันจะออกเลขลางเหมือนงวดที่ผ่านมางวดแรกเพิ่นได้ศูนย์ห้าเลขออกสี่ศูนย์ห้างวดที่สองเพิ่นได้สี่หนึ่งเลขออกหนึ่งสี่ล่าง งวดนี้ เหมือนกับเลขธูปที่ว่าผมให้ทุกคนเบิ่งเมื่อกี้คือสามเจ็ดศูนย์หรือสามหนึ่งศูนย์ครับ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆประมาณครับกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านคุณตากัณหาบ้านละลมถ้าหากว่ามีโอกาสก็ลองแวะมากราบไหว้ขอโชคขอพรกับหลวงปู่เลยครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมั่นหมายครับรวยๆ ทุกๆคนครับผมขอบคุณหลายครับ
ไม่ใช่หรอก ใช่ค่ะ ที่สี่ที่หาย มาเฮ็ดงานมาเฮ็ดบุญแม่พระ